นี่ครับมัน เขต บริเวณบ้านตำบลทุ่งมนเนาะครับเนาะแถวนี้ ตำบลทุ่งมนอ่านี่ครับไทยบ้านทุ่งมนเนาะครับ เพิ่นมา สังเกตเมืองน้ำเนาะครับเนาะน้ำ น้ำคือว่าฝนตกมาบ้านมาก่อนนี่ครับตกสองสามมื้อเลี่ยงกันครับ น้ำไหลครับพี่น้องน้ำไหลลงมาจากใส่พวกนี้
มาจากดงแหละ
นี่บอก ครับน้ำคือว่าน้ำพวกนี้ไหลลงมาจากดงนะครับ
มาจากน้ำป่า
เออเป็นน้ำปลาน้ำดงนะครับจากที่สูงลงมา ลงมา มันสิไหลไปใส่บัดนี้
ไป ลงไป ทั้งบ่อ
บ่อย่าง
ไปบ่อเจ้าโก้คุณแล้ว
ครับอ่าน้ำน้ำมองนี่เนาะครับ
ที่ลงอันนี้ไป
มันสิไหลลงไปบ่อโจโก้
อืม
ไหลลงไปทางเซ
เออไปบางป่าบางกล้วย
เออปุ่นนะครับลงไปทางที่มันต่ำทางอุบลนะครับ เพราะว่าน้ำดงเนาะครับเนาะ ฝนตกย่ำได้แต่ย่ำนั่นแล้วมันสิไหลลงมา
เดือดร้อนย้ำนั่นล่ะ
เออน้ำ น้ำดง ตำบลเท่านี่นะครับตำบลตำบลนี่นะครับ อ่าคือว่าปัญหาใหญ่เลยครับเรื่องน้ำครับ น้ำดงไหลลงมา ใช่ก็ไหลลงมา ไหลลงมาท่วมกันอยู่สามแยกนะครับสามแยกทางเขามัน
มัน
มันตำบลเท่านี่แหละครับ อ่า ไหลลงมามันว่าแล้วก็พี่น้องบ้านนี้ มองงาน เดือดร้อนไปเบิดนะครับเพราะว่าแก้ไขยากเพราะว่ามันเป็นทางน้ำ ทางน้ำไหลไหลแห้งนะครับพี่น้องอ่าแก้ไขเสีย หลุมเฮ็ดร่องไปได้ก็คือเก่าครับอ่า แก้บ่ตกจักเสียเพิ่นว่าเนาะเออ ไหลลงมาย่ำได้ใจก็มาเต็มหม้อกอกคือเก่านะครับ อ่าบ้านนี้ที่แก้ไขจังไหนมันจังสิแล้ว มันจังสิสำเร็จ
มีแนวเดียวก็คือ
เออ
คันคือแต่ก่อนนี่ หน้าใต้ลงมาหันเขาเจ้า ปล่อยดินลงมันก็
เออ
มีโอกาส
ครับก็คือว่ามัน
แล้วว่า วันนี้มันมันมันเป็นที่ของ ส่วนโตของเขาเจ้าเขาเจ้า
เออ เออมัน
ว่าอยากให้ลงทีหลัง
ครับ มันแก้
ยังว่าว่าไม่ลงมาหัน
เออ
ก็เต็มไอ้ถนนตัวท้าย
ครับ มันแก้ยากคือว่า น้ำมันบ่มีหม่องลงเนาะครับเนาะมันเป็นมันเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ ส่วนตัวเขาเจ้านะครับ น้ำบ่มีหม่องลงเจ้าของที่มันก็กั้น
นั่น
เออต่างคนต่างกั้นน้ำน้ำก็บ่มีหม่องไปเออมันก็เลยไปหงอยู่หม่องเก่านั่นแหละหม่องสามแยกนั่นแหละครับ ไปใส่มาใส่มันก็ยาก มานี่กันที่แต่เก่าเนาะมันมีทางลงดิ
แม่แม่
เออแต่เก่า ทางน้ำเก่ามันมีทางลงอย่างดีเลยเออน้ำไหลลงมามันก็ลงหม่องเก่ามันละเออบ้านนี้เจ้าของที่มันก็มากั้นเออบ่ให้ลงหน้าเพิ่น
แม่
บ่ให้ลงลงบ่อป่าเพิ่นน่ะนะครับ เออเพิ่นก็มากั้นต่างคนต่างกั้นมันก็บ่มีหม่องไปเออเอานี่มันมาจากไสคือน้ำนี่
ตัวนี้ก็มาจากพุ่นแล้วบัน คำเกิดน้องคู่ดงบังพุ่นแล้วนะ
เออครับ คลองน้ำนี่เนาะครับเป็นคลองเป็นเป็นคลองอัน
ห้วยทม
เออเป็นห้วยทมเขาเอิ้น
มาแต่บันดงบัง
เออมาจากมันนคู่มันนงบังนะครับ ไหลมาเรื่อยๆนะครับ
มามาเรื่อยๆ
เออ นี่นะครับบรรยากาศของอัน คลองน้ำ
ห้วยทม
ห้วยทมนะครับซื้อห้วยทมนะพี่น้องนี่แต่ว่า หากินหาอยากก็ได้คือกันแมันบ่
ได้
เพิ่นบ่แพงบ่
เนาะ
ครับ
ตัวนี้มัน เป็นที่สงวนเขาเจ้า
เออ
เออนะนั้นเจ้าไม่ไปมา
ครับคือว่าผู้ใดสิตึกแหใส่มองก็ได้คือเก่าครับมองนี่ครับเออหากินหาอยากได้เออ
มาฮอดพุ่นเลยนี่เบิ่นธรรมดาได้นี่
เออ
มันอัน
แต่ว่าแต่ว่าช่วงทึ่งได้บ่
ลงไปนี่เป็นเป็นใต้สะพานลงไปนี่เป็น
ช่วงทึ่ง ตึกแหได้บ่
ได้ฝากเขตวังจองเขา
เออ
เขตเขา
ครับก็ก็คือว่าหมองนี้ ผู้ใดที่ตึกแหใส่มองก็ได้เบิดนะครับเพราะว่าเป็น
มาฮอด ไผ่ต่างๆตัวนี้
ของ นี่บ่
มาหากินนี่เออ
เออครับมาจากแถวบ้านอื่นนะครับมันไผ่ต่างๆนะครับมาหากินหมองนี่เบิดนะครับ
สมบูรณ์ อ่า
เออ มาหากินไก่ครับ หลายบ้านครับมาหากินหมองนี่ละเออเพราะว่ามันเพิ่นบ่แพงเนาะ
อ่า เป็นน้ำอุดมสมบูรณ์แน่
เออเพิ่นว่าอุดมสมบูรณ์ดีปูปลากระไรนะครับพี่น้องเออ นะครับนี่แหละครับไทยบ้านของเพิ่นเนาะครับเนาะตำบลทุ่งมนอ่าตำบลทุ่งมนเนาะนี่ตำบลใหญ่เด้ เออ
เก่าหมู่บ้าน
ตำบลเก้าหมู่บ้านเพิ่นว่าเออเก้าหมู่บ้านเจริญแล้วเจริญบ่
ก็
เออ
มันความเจริญมันก็ธรรมดาอยู่แต่ว่ามันมัน
มันอยู่ มันอยู่ในเนาะ
มันปัญหามันสิ
นี่จังได เออ
ยากก็คือเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้ล่ะ
เออ
ตัวทั้งเข้าบ้านนี่ตัวน้ำใช้นี่
โอ้ กับ กับมันปัญหา ปัญหาใหญ่นะครับทางเงินน้ำลงนะครับน้ำดงดงลงมาเนี่ยครับ
มี
แก้
ปัญหาตัวนี้
เอ่อหน่วยงานหน่วยงานได้กับแก้บ่ตกจักเทียนะครับ อ่าหน่วย
เจ้าก็เฮ็ดเรา
เออ
เฮ็ดทั้งแนว
ครับบ่สำเร็จจักเทียเพิ่นว่าเนาะนี่ หน่วยงานแต่ละหน่วยงานลงทุนหลายเอ่องบประมาณหลาย บางเทียก็มา ขุดร่องขุดใดไปจักนี่ใช่ไหลลงมาก็เต็มหม้อกอกคือเก่า
มือเดียว
นะครับ
ชั่วโมง
เออเมื่อเดียวก็เต็มคือเก่าแก้แก้บ่ตกครับอ่ามองนี้ครับอ่า ใจงบอ่างบประมาณสองล้าน ล้านสองล้านก็ใส่มาแล้วนะครับกับบ่สำเร็จครับ กระท่วมคือเก่านะครับอ่า นี่ครับแก้บ่ตกกับปัญหานี่เพราะว่ามันสูงนะครับน้ำดง อ่ามันสูงมันก็ไหลลงมาหลายเนาะไหลมันลงมาร่วมกันครับแก้ยากครับเออ ทาง เข้าหมู่บ้านนี่ก็ทางบ่ค่อยดีนะครับเออน้ำมันแห้งนะครับแต่ว่าแถวอื่นเพิ่นก็เพิ่นก็เจริญไปเบิดเนาะลาดยางลาดใดไป
เจริญอยู่
เออเจริญไปเบิดเออแต่ว่าหมู่บ้านเฮานี่มัวแต่มาแก้แต่ปัญหากันอยู่นี่เออแก้สู้ปีก็แก้บ่ได้จักเที่ยเออมันก็เลยบ่ไปไสมาไสจักเที่ย
บ่
เออนี่แหละครับ อ่านี่แหละครับ อ่าบริเวณบริเวณเขตตำบลทุ่งมนเฮานะครับเนาะแถวนี้ก็ไปบ้านกระจาย
กระจาย
เออมันกระจายประมาณจักโลเนี่ย
สิอยู่ในเกณฑ์สี่ห้าโล
ประมาณสี่โลห้าโลนะครับจากบนทุ่งมนไปบ้านกระจายนะครับทางดีเลยครับเออทางเทค้อนกรีดอย่างดีนะครับบ่เคยสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนนี่
ว่า
สมัยก่อนไปไปยากบ่
เงอยากแล้ว
เออสมัยก่อนไปบ้านกระจายเฮานี่ไปยากเลยครับเออมันทางบ่ดีซุมื้อนี่เอ่อ หน่วยงานกันเพิ่นก็เท ทางเทคอนกรีตไปไปถึงกันเบิดแล้วนะครับทางมันกระจายทางมันที่ฐาน ไปบ้านบัดพี่คนพิมพ์ก็เจริญไปเบิด
เออ
นะครับลาดยางไปเบิดแล้วนะครับนะครับก็มื้อนี้ครับอ่า เนี่ยหามื้อนี้ก็คือว่า นี่นะครับมองนี่นะครับมองหากินหาอยากเฮาผู้ใดมา หาก็ได้นะครับตึกแหใส่มองได้เบิดนะครับเพิ่นบ่แพงนี่เพิ่นว่า เออเพิ่นบ่แพงเออ
มันมาไป
หากินหาอยากได้เบิดบ้านได้ก็มาหากินหาอยากได้คือเก่านะครับครับก็มื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ